การเพิ่มข้อมูลแปลงเกษตรสามารถทำได้โดยการเลือกเมนู Setting เลือก Mapping Tool สามารถเพิ่มข้อมูลแปลงได้โดยการกดไอคอนแก้ไขเลเยอร์ จากนั้นกดไอคอนการวาดพื้นที่ วาดพื้นที่ที่ต้องการ สามารถตัดแบ่งพื้นที่ได้โดยการกดไอคอนตัดแบ่งพื้นที่ ลากเส้นที่ต้องการตัด เมื่อต้องการลบแปลงทำได้โดยการกดที่พื้นที่ต้องการลบ จากนั้นกดไอคอนลบ กดปุ่มลบข้อมูลเพื่อทำการลบข้อมูลแปลง สามารถนำเข้าไฟล์ ESRI Shapefile ได้โดยการกดที่ไฟล์ เลือก ESRI Shapefile จากนั้นกดปุ่มบันทึกเพื่อทำการบันทึกข้อมูล